อ่ะ มา ตอนแรกว่าจะไม่ทำอะไรคลิปเนี่ยแต่มันต้องทำว่ะ คือถามกันมาเยอะว่า เอ้ย พี่ อาร์ สามสี่ สอนจูน อาร์ สามสี่ drift หน่อย คือคลิปแบบมีแล้ว อ่ะแต่อันนั้นคือคลิปเก่าแต่อันนี้คือคลิปอัปเดตล่าสุดละ บางคนก็ยังถามว่าพี่ผมทำเหมือนพี่แล้วทำไมผมออกเกียร์สามมันไม่ได้ ก็มาดูกันชัดๆอีกรอบนี่คือล่าสุดของล่าสุดที่ทำแล้วนะ racing ทุกอย่างยกเว้นท่อกรองอากาศเพราะมันทำไม่ได้ อ่า เห็นไหมไอ้มุมขวาบน อ่ะ เกียร์ Ultimate ทุกอย่างนะครับ Ultimate ทุกอย่างนะ ส่วน body นะครับ อ่า เอาแค่ข้างล่างอีหรือไม่ต้องมีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเลยก็ได้ไอ้ body นะ เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อ่ะ ช่วงล่างฮะ แนะนำครับ คนงบเริ่มต้นเป็น racing ได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องเป็น Elite กับ Ultimate เหมือนผมฮะ แค่ racing มันก็ drift ได้แล้ว แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงอันนี้ ผมทำอย่างนี้เพื่อแบบเออมันจะได้ง่ายๆในการฟาร์มผมหน่อยนะ ก็เก็บตังค์เรื่อยเดี๋ยวก็ทำได้เองแหละ ไอ้แค่เนี้ยอ่าที่จริงมันเป็น racing มันทำได้แล้ว มัน drift ได้แล้ว drift ได้ในระดับหนึ่งผ่านสามารถผ่านด่านได้ แต่ว่าไม่สามารถผ่านด่านที่แบบที่เราเคลียร์เสร็จแล้วอะเป็นอีกรอบหนึ่งอ่าโอเคฮะ เนี่ยเบรก Ultimate ไอ้พวกเนี้ย เออเห็นไหมอันเนี้ยผมยังมี racing อยู่พวกกันโคลงพวกเนี้ยโอเค แล้วมาถึงตรงล้อนะครับ ล้อหน้าผมไอตัวยืดล้อหน้าผมใส่เป็น Ultimate นะ เพราะว่าตอนแรกผมจะเอาแบบเป็นธรรมดาแล้วแม่งไม่สวยฮะ แม่งไม่สวย <laughs> มันไม่สวยก็เลยแบบอ่ะเอาเป็น Ultimate ที่เป็นหน้ายืดไว้เพราะเราใช้ drift เรามันไม่ต้องใช้นี้ก็ได้นะครับเพื่อว่าผมจะไม่ให้ล้อหน้ามันติดกับบังโคลนเนี่ยเออแล้วพอหุบเข้าไปแม่งไม่สวยไม่สวยเลยก็เลยอ่ะเป็น Ultimate เหมือนเดิมแล้วส่วนของข้างหลังอ่ะต้องเป็นอ่าอันนี้ผมใส่น่าจะลบสิบปะลบสิบหรือบวกหนึ่งนี่แหละอาจจะไม่ได้ละหรือไม่ก็สต็อกนี่แหละ ใส่อะไรวะอ่าใส่เป็นบวกสี่ W บวกสี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ใส่เป็นลบสิบเออเห็นไหมบอกแล้วลบศูนย์จุดศูนย์ลบศูนย์จุดสิบเพื่อไม่ให้เออล้อมันค้ำส่วนสเปคล้อหน้าครับใส่เป็นสอง สอง ห้าทับสามสิบขอบสิบเก้า Ultimate นะครับอ่าล้อหลังจะเป็นสามสี่ห้าทับยี่สิบห้าขอบสิบเก้าเหมือนกันยางหลังลบสิบยางหน้าลบห้าโอเคนะครับ นี่คือสเปคยางที่ใส่ณตอนนี้ที่ drift ได้ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ลมยางเท่าเดิมครับลมยางผมเซตเป็นค่าเริ่มต้นนี่คือจุดเซตช่วงล่างนะฮะในการ drift เท่านั้นนะ อย่าเสลอเอาไปแข่งเป็นทางตรงเด็ดขาดนะครับ ก็ camber เนี่ยที่จริงอ่ะปรับไปเท่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่สวย <laughs> ไม่สวยผมก็เลยปรับแม่งสุดเลยเพื่อว่าเวลาเลี้ยวล้อมันจะได้ไม่ติดบังโคลนผมต้องเนี้ยบอะเข้าใจว่าคำว่ามันต้องเนี้ยบอะอะไรที่ไม่เนี้ยบก็ไม่ได้ <laughs> นะครับมุม toe เอกแมน setting เอจิตอะไรพวกนี้ผมปรับไปเท่านี้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีการไปยุ่งอะไรช่วงล่างช่วงล่างเซตเดิมนะครับ องศา camber อะไรพวกเนี้ยเหมือนเดิม โอเค ส่วน body ไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่ซื้อมาก็อย่าไปสรรหาซื้อเลยครับเปลืองตังค์นะจริงๆ อ่านี่เกียร์ เกียร์ดู ดู นี่คือเซตเกียร์ที่เซตไว้นะครับ ไว้ drift อ่ะเซตนี้เลยนะ ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ ผมผม อาร์ สามสี่ ผมเซฟไปเท่านี้ รู้สึกว่าโอเคมากๆแล้วว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว มัน drift ได้แล้วนะครับ เกียร์สี่อ่าผมเป็นคนชอบ drift เกียร์สี่มันมัน drift ได้ลึกกว่า มันคุมคันเร่งได้ง่ายกว่านี่ และนี่ก็เป็นส่วนของอ่าจูนเครื่องยนต์พวก torque พวกอ่าอะไรพวกนี้นะครับ อ่าข้างบนนี้ผมอัพเพิ่มไปเพิ่งเพิ่งซื้อเพิ่มไปเมื่อกี้ <laughs> นี่นี่เพิ่งซื้อเพิ่มเพิ่งซื้อเพิ่มเพิ่ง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 ไม่เห็น แสดงว่าตอนที่ผมทำแรกๆ ผมน่าจะตังค์ไม่พอเลยไม่ได้ซื้อไว้ โอเค และนี่ฮะคือเซ็ตช่วงล่างกับเครื่องยนต์ อ่ะเผื่อคนแบบเฮ้ยพี่ผม drift ไม่ได้ ดู ดูนี่นะ บอกว่า drift ไม่ได้ดูนี่นะ เกียร์สี่อ่า เกียร์สี่เกียร์สี่กดเบรกมือก่อนเก็บคันเร่งค้างครับแล้วปล่อยเลยฮะ เห็นไหมมันจะ drift ไม่ได้ไงวะฮะมันก็เลยมา drift ไม่ได้วะเฮ้ยหรือว่ารถกูไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> รถกู drift ได้ทำไมรถคนอื่น drift ไม่ได้อ่ะอย่าลืมปิดปิดเอ่อ traction นะ traction เป็น off สีส้มฝั่งขวาข้างล่างเรือนไมล์อ่ะอย่าลืมปิดด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูกันไป อ่ะมาแล้วนี่คือด่านหนึ่งนะครับ ด่านหนึ่งของ map drift เลย อ่ะถ้าเกิดว่าตอนเป็นด่าน drift อันนั้นมันเอาแต้มเท่าไหร่เอาสองพันห้าหรือสามพันนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วแต่อันนี้คือเคลียร์จบแล้วมันจะเอาแต้มสี่พันเฮ้ยเอาอะไรมา drift ไม่ได้วะ <laughs> มันจะเอาอะไรคำว่า drift ไม่ได้วะเกียร์สามเกียร์สี่มันจะ drift ไม่ได้ มัน drift ไม่ได้ยังไงวะ <laughs> นะอันนี้ก็เล่นแบบเออทุกวันนี้คือเล่นแบบหลับหูหลับตาเล่นแล้วคือตาหนึ่งก็ดู YouTube ไปอีกตาหนึ่งอีกมือก็เนี่ยคอยเล่นเกมคุมแฮนด์คุมรถไป ก็ค่อยๆแบบเฉลียบตามองไม่ได้จ้องเหมือนเมื่อก่อนแล้วทุกวันนี้ก็แบบเซียนเซียนแล้ว ถ้าเกิดผมเอาจริงผมได้แต้มด่านที่ผมเคยได้สูงสุดประมาณหกพันแปดเกือบเจ็ดพันนะเออแบบเอาสูงสุดแบบ drift เนียบๆทุกโค้งนะอ่ะแล้ว อาร์ สามสี่ มันดีกว่า อาร์ เอ็กซ์ ตรงที่ว่าเวลามัน drift อะแล้วมันขึ้นฟุตบาทอะมันขึ้นได้เออถ้าเกิดเป็น อาร์ เอ็กซ์ อะเวลา drift แล้วขึ้นฟุตบาทอะ drift มันจะหลุดใช่ไหมเออแต่ อาร์ สามสี่ มัน drift ได้ อันนี้ก็แผนเดิมมาเปลี่ยนเปลี่ยนวันที่ฮะ อันนี้มาเล่นด่านบอสให้ดู ด่านนี้ผมสอนเคลียร์ไปแล้วตอนนั้นยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่อันนี้ชินแบบชิวแล้วกูพลาดตรงไหนกูก็ผ่านได้แค่เจ็ดพันแต้มมาชิวๆอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันมันชิวชิวยังไงชิวจนแบบเฮ้ยไม่มีด่านไหนยากรอผมรอให้ผมรออัปเดตใหม่ที่จะมีรถใหม่เข้ามาแต่ไม่รู้ว่าจะมีด่านใหม่เข้ามาไหมถ้าเกิดมีมีด่านใหม่เป็นด่าน drift รถคลาสห้าผมบอกเลยว่าผมจะซื้อ อาร์ สามสี่ มาอีกคันหนึ่งไปทำ drift class ห้า <laughs> ผมไม่เอาคันนี้ไปทำ drift class ห้าเด็ดขาดเผื่อว่าไปด่านนู้นแล้วแบบมันอาจจะเสียเวลาฟาร์มเยอะกว่านะก็เลยอ่ะเดี๋ยวซื้อ อาร์ สามสี่ คันหนึ่งวงเล็บถ้าเกิดมันมานะอ่ะนี่คือด่าน drift ด่านบอสผมมีคลิปสอนไปแล้ววิธีผ่านยังไง อันนี้ผมก็นะชิวๆแล้วเออชิวๆอ่ะก็ดูแล้วกันว่ามันชิวขนาดด่านเนี้ยถ้าเกิดคนติดตามผมใน TikTok หรือว่าดูคลิปผมในในกลุ่มในกลุ่มของ CarX Community นะก็จะเห็นว่าด่านเนี้ยผม drift ถ้าเกิดเอาจริงเอาจังนะ ผมจะได้หมื่นหนึ่งนะผมจะได้ประมาณหมื่นหมื่นพันนิดๆแหละเออประมาณนี้ที่ผมได้อยู่สูงสุดละอืมแต่อันนี้ก็แบบชิวๆงั้นๆอะ drift ไปแบบโชว์เด็กอะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเล่นคือแบบอันนี้คือวันนี้ผมฟาร์มผมฟาร์มเสร็จแล้วผมแต่ผมเห็นคอมเมนต์มันเด้งเข้ามาหลายอันก็แบบเอ้ยกูทำให้ก็ได้อีกรอบนึงอีกสักรอบนึงแล้วก็ไม่ต้องมาถามอะไรอีกแล้วนะผมจะไม่ทำคลิปตอบอะไรอีกแล้วนะอ่ะอันเนี้ยเห็นไหมแต่ไม่หลุดเพราะว่าตรงเมื่อกี้ไอ้ขอบสะพานเมื่อกี้มันชนได้นะ วงเล็บเอาข้างหน้าชนนะมึงอย่าเอาข้างรถชนนะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเจ็ดพันแต้มผมได้แล้วชิวๆ <laughs> เห็นนะคือแบบผมบอกกันนะถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปแล้วมีคนหาอยู่ผมจะไม่ตอบจะไม่อะไรกับคอมเมนต์นั้นอีกแล้วนะผมบอกไว้เลยนะผมผมเอือมระอากับคอมเมนต์อย่างนี้เต็มทีละเออคือแบบทำคลิปสอนก็แล้วสอน trick ผ่านก็แล้วพี่ มันผมทำเหมือนพี่แล้วผม drift เกียร์สามไม่ได้พี่ผม drift ไม่ได้โอ้ยพี่ผ่านยังไงพี่พี่จูนรถยังไงพี่จะจงล่างไงอ่ะมาเล่นด่านม่วงดูไม่ใช่ว่า เซตเนี่ยไม่ได้เก่งแค่กับเอ่อด่าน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 เกียร์วอลนะด่านม่วงนี่ก็เก่งแต่ อยู่ที่ผมไม่ค่อยได้เล่นไอ้ด่านพวกเนี้ยเพราะว่าเวลาที่ผมไปฟาร์มผมก็ฟาร์มแค่ด่านทองอยู่แล้วเพราะมันได้เหรียญทองทั้งเวลทั้งเงินห้าพันมันคุ้มกว่ามาเล่นอันนี้อยู่แล้วอันนี้ผมไม่ชินทางหนึ่งแล้วก็ ก็แค่ไม่ชินทางอะแหละเออแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นด้วยแต่ ผลลัพธ์ออกมามันก็น่าพอใจเห็นไหมมันก็ drift เลื้อยไปงูอย่างเงี้ยก็ปกติอยู่แล้วปกติปกติแหละปกติ <laughs> มันคงไม่ใคร drift สวยอ่ะแล้วเวลารถจะหมุนนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเบรกมือฮะเบรกมือถ้าเกิดรถจะหมุนคุมรถไม่ได้ให้กดเบรกมือนะรถมีเบรกนะอย่าลืมใช้กันนะเบรกมือนะไม่ใช่ไม่ใช่เสลือกดเบรกหน้านะกดเบรกมือนะถ้าเกิดรถมันจะหมุนน่ะเออ กดเบรกหน้าก็ชิบหายฮะกดเบรกมือรถมันจะหยุดหมุนนะครับเออใช่ใช่กดเบรกมือรถมันจะหยุดหมุน หัดใช้กันบ้างครับเบรกมือฮะแล้วก็ใช้เบรกหน้าเห็นไหมเนี่ยผมก็ใช้เบรกหน้าร่วมไปด้วยฮะมันก็สอดคล้องกันอะชะลอรถตัดตูดแล้วก็เหยียบคันเร่งต่อแค่นั้น drift แม่งไม่ยากหรอกเกมนี้เป็นเกมที่ drift ง่ายมากๆผมบอกเลยค่ะ เอ็กซ์ เป็นเกมที่ drift ง่ายเฮ้ยใครเคยเล่นเกม Car Parking มาจะรู้ว่า Car Parking drift ยากกว่านี้เยอะเลยผมยัง drift ใน Car Parking ไม่เป็นเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมก็ชิวก็ได้แต้มหมื่นหนึ่งเห็นไหมก็ rank สองถ้าเกิดเอาดีๆจริงๆจังก็หมื่นสองก็ได้อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกด่านหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวคลิปมันสั้นเดี๋ยวแถมให้อีกด่านหนึ่งด่านม่วง อ่า ด่านไหนวะอ่าด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ ด่านนี้ถ้าเกิดเป็นช่วงล่าง racing ผมเคย drift ได้คลาสสามไม่เคยได้เยอะกว่านั้นเลยตอนที่เป็นช่วงล่าง racing นะเพราะว่าเป็นนี้ก็เพิ่งได้กลับมาเล่นนี่แหละนานๆได้กลับมาเล่นที ก็ดูแล้วกันนะเนี่ยเกียร์สี่ผมก็ออกเกียร์สี่เหมือนเดิมนะออกเกียร์สี่ปัดขวาแล้วแต่คนนั้นอาจจะปัดขวาปัดซ้ายก็ได้แล้วแต่เออเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเซตช่วงล่างเนี่ยเออตูดมันจะปัดไวๆเอ้ยไอ ข้อดีของ อาร์ สามสี่ คือตูดมันจะปัดไวกว่า เอส สิบห้า นะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า อาร์ สามสี่ ตูดตูดมันมัน flip ได้เร็วกว่าเวลา flip ซ้าย flip ขวานะมัน flip ได้เร็วกว่า ไม่รู้ว่า อาร์ เอ็กซ์ เป็นไหมแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่จูน อาร์ เอ็กซ์ ให้ drift ไม่ได้ <laughs> ใครจูนได้ก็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 เก่งนะแต่ผมทำไม่ได้จริงๆว่ะสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ นะดูดิ เห็นไหมก็เลื้อยไปงูออกมาแป๊บเดียวผมมีแต้มอยู่สามพันแล้วเนี่ย เออเห็นไหม ชิวอะชิวชิวชิวอันนี้ถ้าเกิดดีๆนี่ผม drift ได้สวยกว่านี้นะเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะตอนที่ยังไม่รู้จักคำว่าฟาร์มเก็บเงินกับด่านทองผมจะมาฟาร์มเก็บเงินในด่านพวกเนี้ยเออ เนี่ยดูดิเห็นไหมก็สายไปงูเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวแต้มมันก็ขึ้นเองอะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะเห็นไหมไม่ต้องกำเบรกมือเลยเห็นไหมผมปล่อย drift เลยนะเมื่อกี้เห็นไหมผมกำคันเร่งก็ปล่อย drift ไปเลย เออคือแบบมันทำได้อยู่แล้วอะ มันก็อยู่ที่ความชำนาญของคนความเคยชินเพราะว่าผมฝึกรถคันแรกที่เติมซื้อก็เจ้า บี เอ็ม นะแล้วคันต่อไปที่ซื้อก็คือคันนี้เลย อาร์ สามสี่ แล้วผม คือแบบมันปรับมาดีที่สุดที่ผมทำได้แล้วในการเอามา drift อะเออทางตรงผมก็มีคลิปสอนแล้วแต่ผมคงไม่กลับไปทางตรงนะแค่ใส่ล้อโตก็วิ่งตรงวิ่งแข่งกับบอร์ดได้ชิลแล้วแค่ใส่ล้อหลังเป็น ล้อโตอะอืมล้อขอบยี่สิบ Ultimate อันสุดท้ายอะอ่ะแล้วก็แถมให้อีกด่านหนึ่งอันนี้ด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะไวเกิน อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยออกจากเกียร์หนึ่งก็ได้เกียร์สองต่อเกียร์สามเกียร์สี่ก็ drift ได้เห็นไหมเออออกเกียร์หนึ่งก็ drift ได้แล้วรถมันทำมา drift อยู่แล้ว อาร์ สามสี่ หรือเปล่าไม่รู้แต่กูมา drift รู้สึกมันสบายใจกว่ามันมัน drift ง่ายมันคุมง่ายความผูกพันอะไรของผมอะไรนี้แหละมั้งอืม อ่าดูด่านที่ผมบอกนะถ้าเกิดเอา เอฟ เค ซี เอ็ด เอฟ เค มา drift อะแม่งได้ขาหนึ่งเลยนะเว้ยผมเคยทำได้แล้ว <laughs> โคตรเหี้ยคืออะไรวะเหี้ยรถขับหน้ามึง drift ได้เฉยเลยยังไม่ทำคลิปสอนเลยเดี๋ยวค่อยทำว่างๆกัน เนี่ยลงจากมาก็ drift ไป drift มาแต่นี้ผมเหมือนจะหลุดโค้งใช่ใช่อันนี้ผมหลุดเห็นไหมผม drift ไกลมากเลยต้องยิงในตัดช่วยหน่อย <laughs> แล้วก็อาจจะมีคนถามว่าพี่ไอ้ปุ่มบวกลบซ้ายไอ้ฝั่งขวาพี่มันคืออะไรบวกลบเนี่ยก็ไปตั้งในตั้งค่ามันคือปุ่มเพิ่มลดเกียร์ฮะอ่ะเห็นไหมเบรกเบรกเบรกมีให้ใช้ก็ใช้ฮะถ้าเกิดรถหยุดหมุนก็แค่กำเบรกมือเหยียบคันเร่งฮะรถมันก็ drift ให้เหมือนเดิมแล้วฮะ เห็นไหม ดูนี่ขนาดพลาดนะผมยังได้แบบ ยังได้สี่พันอ่ะสี่พันแต้มผมยังทำได้อยู่อ่ะดูนี่ขนาดพลาดเมื่อกี้นะ ได้ห้าพันละอ่ะโหชิวจัด หกพันแล้วเนี่ยดูดิ เจ็ดพันไหมเจ็ดพันไหมถึงไหมน่าจะถึงแหละ ถึงเปล่าวะ ถึงเห็นไหมนี่ขนาดผม drift พลาดแล้วผมยังได้ rank หนึ่งกับไอ้ด่านนี้เลยอ่ะก็คิดเอาเออมันไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับด่าน drift ก็หวังว่าคงจะไม่มีคอมเมนต์มาถามอะไรแล้วพี่จูนยังไงเซ็ตยังไงให้ อาร์ สามสี่ มัน drift ได้ส่วน อาร์ เอ็กซ์ คันอื่นไปหาช่องอื่นนะช่องนี้สอนแค่ อาร์ สามสี่ อาร์ สามสี่ คือพ่อทุกสถาบัน <laughs> ก็โอเคคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ถูกใจกดแชร์และแค่อย่าลืมกด subscribe ที่ผมเวียเด็กดอกก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ V Boy Plus
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself.